ศิษย์พี่ของข้าจะมั่นคงเกินไปแล้วตอนที่333สหายของข้าองค์เง็กเซียน1วารี่รี่เทียน เหตุใดฝ่าบาท แค่มาจริงจังกันเถิดตัวอักษรรี่และเทียนเมื่อรวมกันก็เป็นตัวอักษรห้าวซึ่งไม่ได้มีความหมายเพิ่มเติมมากมายนักในโลกบรรพกาล ปัญหาคือเหตุใดองค์เง็กเซียนจึงปฏิบัติตามกฎของวิหารเทพทะเลของเขา เมื่อเห็นร่างจำแลงขององค์เง็กเซียนหลี่ฉางโซ่ก็ไปที่แผงขายของริมทางจริงๆแล้วคว้าธูปหอมยาวทันใดนั้นหลี่ฉางโซ่ก็หวนคิดและตัดสินใจอย่างเฉียบขาดทันที เรื่องนี้แก้ไขได้ไม่ยาก เมื่อฝูงชนค่อยๆแยกย้ายกันไปองค์เง็กเซียนก็ถือธูปหอมเอาไว้ด้วยมือซ้ายและใช้มือขวาถือพัดเอาไว้ภายใต้สายตาจ้องมองของทูตเทวะทั้งสองเขาก็ได้ลอยเข้ามาในห้องด้วยท่าทางพึงพอใจ ในขณะนั้นหลี่ฉางโซ่ได้จับถ้อยคำสำคัญในการเรียบเรียงคำพูดขององค์เง็กเซียน กฎ องค์เง็กเซียนก้าวเดินไปสองก้าวแล้วเห็นตุ๊กตากระดาษจำลองมนุษย์ในรูปเซียนชราของหลี่ฉางโซ่เขาอดหัวเราะออกมาไม่ได้แล้วประสานมือพร้อมโค้งคารวะให้หลี่ฉางโซ่และกล่าวว่าท่านแม่ทัพคนล่าสุดมีบัญชาให้ข้ามาเยี่ยมท่าน คำว่าแม่ทัพคนล่าสุดย่อมบ่งบอกว่าองค์เง็กเซียนเป็นร่างจำแลงและไม่ต้องการให้ผู้อื่นรู้เกี่ยวกับร่างจำแลงของเขา เมื่อได้ยินคำพูดนั้นหลี่ฉางโซ่ซึ่งเป็นผู้ควรจะประสานมือโค้งคารวะให้พลันชะงักไปทันทีก่อนจะโค้งคำนับให้เล็กน้อยและสะบัดแส้ในมือของเขา จากนั้นเขาจึงกล่าวว่าลำบากท่านแม่ทัพแล้วรบกวนท่านโปรดมากับข้าเถิด ทันทีที่หลี่ฉางโซ่ผายมือเชื้อเชิญร่างจำแลงขององค์เง็กเซียนก็พยักหน้าพลางยิ้มแล้วตามหลี่ฉางโซ่ข้ามผ่านห้องโถงหลักและมุ่งหน้าตรงไปที่สวนด้านหลัง เมื่อผ่านมุมหนึ่งนอกห้องโถงใหญ่ร่างจำแลงขององค์เง็กเซียนก็กวาดตามองห้องโถงหลักของวิหารเทพทะเลและเห็นรูปปั้นสองขนาดทั้งใหญ่และเล็กรวมทั้งเสาทองคำที่แกะสลักมังกรยืนอยู่ทางด้านซ้ายและด้านขวาของรูปปั้นตลอดจนภาพจิตรกรรมฝาผนังเคลือบสีสันสดใสอยู่ในห้องโถง บ่งบอกเนื้อหาได้ค่อนข้างสมบูรณ์ทีเดียว ร่างจำแลงขององค์เง็กเซียนถามอย่างเป็นกันเองว่าฉางเกิงไฉนเจ้าถึงใช้กำแพงสีขาวเป็นฐานหลังรูปปั้นไฉนเจ้าถึงวางภาพเหมือนหรือแขวนม่านผ้าโปร่งเล่าหลี่ฉางโซ่ยิ้มพลางกล่าวผ่านการส่งข้อความเสียงว่าเทพน้อยได้รับพระเมตตาจากพระองค์ที่ได้ออกพระราชโองการแต่งตั้งให้เป็นเทพผู้ชอบธรรมแน่นอนว่าข้าย่อมจะสงวนตำแหน่งหลักในวิหารไว้สำหรับรูปปั้นของฝ่าบาทในภายหน้าเพื่อให้เป็นความชอบธรรมของศาลสวรรค์ ร่างจำแลงขององค์เง็กเซียนเลิกคิ้วพลางพยักหน้าเบาๆแล้วกล่าวว่าขุนนางฉางเกิงช่างคิดนักหลี่ฉางโซ่กล่าวว่าย่อมควรเป็นเช่นนั้นตามสวรรค์และเหตุผลฝ่าบาทโปรดพักผ่อนที่ห้องโถงด้านหลังเถิดท่านเสด็จมาเยือนที่นี่กระทันหันกระหม่อมด้วยสามารถนักที่ไม่อาจรู้ถึงการมาเยือนของท่านจริงๆจึงมิได้เตรียมการถวายการต้อนรับใดๆเอาไว้แม้แต่น้อย องค์เง็กเซียนยิ้มและตอบว่าไม่ว่าที่ใดก็เคลื่อนไหวไปได้ตามต้องการข้าเพียงแค่จะเดินสบายๆไปรอบๆเจ้าอย่าได้กังวลไปเลย ในขณะนั้นองค์เง็กเซียนถือเครื่องสักการะอยู่ในมือแล้วกล่าวว่าแล้วของสิ่งนี้ ฝ่าบาทโปรดอย่าให้เทพน้อยต้องอับอายเลยหลี่ฉางโซ่ยิ้มแย่แล้วกล่าวต่อว่านอกจากเต๋าสวรรค์และปรมาจารย์อาวุโสในวังเมฆม่วงแล้วผู้ใดจะรับเครื่องสักการะของฝ่าบาทได้ ฝ่าบาท เมื่อเทพน้อยตั้งกฎสำหรับวิหารเทพทะเลในตอนนั้นก็เพียงให้เหล่าสานุศิษย์เข้ามาภายในวิหารพร้อมเครื่องสักการะเท่านั้นไม่ใช่ธูปขอรับ ฮ่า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  ร่างจำแลงขององค์เน็กเซียนอดหัวเราะออกมาไม่ได้ข้าอยากทดสอบเจ้าแต่เจ้าตอบง่ายยิ่งน่าเบื่อน่าเบื่อจริงๆขณะที่หัวเราะองค์เน็กเซียนก็ยื่นเครื่องสักการะให้หลี่ฉางโซ่ซึ่งลังเลอยู่ครู่หนึ่งแต่ก็ยังคงนำมันมาถือไว้ วันนี้ไม่มีคนภายนอกเจ้าไม่ต้องระวังมากไปร่างจำแลงขององค์เน็กเซียนตบแขนของหลี่ฉางโซ่แล้วกล่าวว่าไปพาข้าไปเดินเล่นรอบๆวิหารเทพทะเลของเจ้าสักหน่อยเถิดหลี่ฉางโซ่รับคำพลางอดคิดไม่ได้ว่าเหตุใดองค์เน็กเซียนจึงมาที่นี่ข้าจะมั่นคงและปฏิบัติตัวว่าฝ่าบาทองค์เน็กเซียนมาที่นี่เพื่อถามข้าข้าจะระมัดระวังหลังจากนี้ แต่แล้วอีกครั้งเขาก็ได้ขอให้หลี่ฉางโซ่ทำมุทราอย่างรู้ในเรื่องของการนำเผ่ามังกรเข้าสู่ศาลสวรรค์ซึ่งจนถึงตอนนี้ก็ได้ผลลัพธ์ไม่เลว หากยังถูกตั้งข้อสงสัยอยู่อีกเขาก็อาจไม่ไปศาลสวรรค์เพื่อไปตามวิถีเซียนชราผู้เมตตาและเป็นมิตรและเขาจะมุ่งไปที่วังดุสิตโดยตรงแทน ในฐานะเซียนเขาต้องซื่อสัตย์และมีมโนธรรมด้วย ส่วนอาจารย์อาจิ๋วเป็นเพียงตำนานในโลกแห่งมโนธรรม นี่เป็นเพียงข้อสันนิษฐานของข้าเอง เมื่อมองดูท่าทีขององค์เน็กเซียนเช่นนี้แล้วก็เป็นไปได้มากว่าบางทีที่องค์เน็กเซียนมาที่นี่นั้นหาใช่เพื่อมาจับผิดไม่ ต่อมาองค์เน็กเซียนก็น่าจะเป็นผู้ที่สนับสนุนและกระตุ้นเตือนข้าว่าเขากำลังเฝ้าดูข้าอยู่ หลี่ฉางโซ่พาร่างจำแลงขององค์เน็กเซียนเดินไปรอบๆสนามด้านหลังของวิหารเทพทะเลและเหลือบมองไปยังกระแสผู้แสวงบุญที่มากมายไร้ที่สิ้นสุดในห้องโถงด้านหน้าก่อนจะไปนั่งที่ห้องโถงด้านหลัง เมื่อเข้าไปในห้องโถงด้านหลังของวิหารเทพทะเลแขกผู้มีฐานพลังสูงกว่าจะประทับใจกับภาพภูเขาแม่น้ำทันทีไม่เว้นแม้แต่องค์เน็กเซียน ฉางเกิงภาพวาดนี้ มันเป็นของขวัญจากเทพธิดาอวินเซียวขอรับหลี่ฉางโซ่ยิ้มและกล่าวว่าเทพน้อยไม่รู้ว่าจะวางของสิ่งนี้ไว้ที่ใดจึงแขวนเอาไว้ที่นี่ ฟู่เป็นผลงานแท้จริงของศิษย์พี่ธงเทียนเป็นสมบัติที่หายากจริงๆดวงตาขององค์เง็กเซียนฉายแสงวาบขึ้นครู่หนึ่งในขณะที่หลี่ฉางโซ่ยืนยิ้มอยู่ข้างๆเงียบๆโดยไม่เอ่ยตอบอะไร หากนี่ไม่ใช่ภาพวาดของจอมปราชญ์ไม่ว่ามันจะล้ำค่าเพียงใดหลี่ฉางโซ่ก็จะไม่ลังเลใจที่จะมอบมันให้กับองค์เง็กเซียนทันที แต่นี่เป็นผลงานชิ้นเอกของจอมปราชญ์ที่เทพธิดาอวินเซียวมอบให้และกรรมของของขวัญนั้นก็ใหญ่เกินไปจริงๆร่างจำแลงขององค์เง็กเซียนมองไปที่ร่างจำแลงของตุ๊กตากระดาษจำลองมนุษย์ของหลี่ฉางโซ่ด้วยดวงตาที่ฉายแววชื่นชมมากขึ้น ฉางเกิงเจ้ามีสหายใจกว้างมากจริงๆลือกันว่าเทพธิดาซานเซียวมีพลังเวทมากแข็งแกร่งและทักษะสูงนัก โดยเฉพาะอย่างยิ่งถังทองหุ้นหยวนของอวินเซียวเรียกได้ว่าเป็นอาวุธที่ดุร้าย เทพน้อยไม่รู้เรื่องนี้มากนักข้าเพียงเกี่ยวข้องกับผู้อาวุโสซานเซียวด้วยเรื่องเล็กน้อยบางอย่างเท่านั้น หลี่ฉางโซ่ยิ้มและเปลี่ยนหัวข้อสนทนาว่าฝ่าบาทเชิญประทับนั่งเถิด กล่าวจบหลี่ฉางโซ่ก็ดึงเก้าอี้จากที่นั่งหลักของเขาออกมาทันทีแล้วแทนที่ด้วยเก้าอี้หยก องค์เง็กเซียนไม่เอ่ยอันใดแล้วนั่งลงอย่างเป็นธรรมชาติ จากนั้นก็กล่าวว่าฉางเกิงก็นั่งลงด้วยกันสิเดิมทีข้าเป็นแขกมาตอนนี้ข้ารับหน้าที่เป็นเจ้าบ้านแล้วที่นี่มีพื้นที่เหลือเฟือหลี่ฉางโซ่พยักหน้ารับพลางยิ้มแล้วนั่งลงข้างๆเขาทันทีโดยไม่แซงรั้งรอ แม้ในภายหน้าเขาจะต้องรับใช้องค์เง็กเซียนและมีความสัมพันธ์ระหว่างผู้เป็นจักรพรรดิและขุนนางแต่ก็ไม่จำเป็นต้องต้อยต่ำเยี่ยงทายและเซียนย่อมต้องมีพื้นอารมณ์เซียนยิ่งไปกว่านั้นเบื้องหลังของเขาก็มีสองผู้ยิ่งใหญ่แห่งสำนักบำเพ็ญเต๋าหยินกล่าวตามตรงองค์เง็กเซียนก็ยังดำรงฐานะเป็นเทพผู้ชอบธรรมที่เต๋าสวรรค์แต่งตั้งขึ้นมาและมีหน้าที่รับผิดชอบในการบัญชาเทพผู้ชอบธรรมแห่งสวรรค์ เมื่อทั้งสองนั่งลงตรงด้านหน้าและด้านหลังก็รู้สึกอึดอัดขึ้นเล็กน้อย แม้หลี่ฉางโซ่จะไม่รู้ว่าองค์เง็กเซียนมาที่นี่ด้วยเหตุใดแต่เขาจะปล่อยให้มีบรรยากาศอึดอัดมิได้จึงรีบรายงานเรื่องการเตรียมการที่เขาทำสำหรับเผ่ามังกรตลอดจนปัญหาและความกังวลที่เขากำลังเผชิญอยู่ในยามนี้ ร่างจำแลงขององค์เง็กเซียนตั้งใจฟังอย่างระมัดระวังอยู่ครึ่งชั่วยามก็แปลกใจที่พบว่าสิ่งต่างๆซับซ้อนกว่าที่เขาคาดคิดไว้มากนัก องค์เง็กเซียนถอนหายใจและกล่าวว่าฉางเกิงข้าไม่เคยคิดเลยว่าเจ้าต้องคำนวณสิ่งต่างๆทั้งใหญ่น้อยมากมายเพียงนี้เดิมทีข้าคิดว่ามันเป็นเพียงแค่การตอบโต้ไปตามสถานการณ์อย่างไร้แบบแผนเท่านั้นหลี่ฉางโซ่ยิ้มและกล่าวว่าความจริงแล้วนี่ก็เรียกได้ว่าเป็นการตอบโต้โดยปรับเปลี่ยนไปตามสถานการณ์ทันทีเช่นกันขอรับทว่าเพียงแค่เตรียมการทั้งหมดไว้ก่อนล่วงหน้าแล้วรอให้อีกฝ่ายเคลื่อนไหวเราก็จะรู้ชัดว่าเราจะจัดการอย่างไร ฉางเกิงกล่าวได้สมเหตุผลนักองค์เง็กเซียนกล่าวอย่างเคร่งขรึมว่าไม่ง่ายเลยจริงๆที่เจ้าจะทุ่มเทอย่างเต็มที่ต่อให้ในท้ายที่สุดเรื่องนี้จะล้มเหลวข้าก็จะไม่ลืมว่านี่เป็นผลงานที่ยอดเยี่ยมของฉางเกิงหลี่ฉางโซ่กล่าวว่าหากล้มเหลวข้าก็ย่อมรู้สึกผิดและควรรับผิดชอบแล้วจะกล้ารับว่าเป็นผลงานไปได้อย่างไรขอรับฝ่าบาทโปรดวางใจเถิดศาลสวรรค์และพระองค์ล้วนเป็นผู้ลิขิตเทพน้อยเพียงกระทำการปรับตามสถานการณ์เท่านั้น ดีฉางเกิงด้วยแผนการของเจ้าข้าก็วางใจได้แล้ว องค์เง็กเซียนถอนหายใจออกมาจากก้นบึ้งในใจแล้วกล่าวเสริมว่าฉางเกิงพระราชโองการแต่งตั้งเจ้าเป็นเทพที่ชอบธรรมจะประกาศออกมาภายในอีก3 ปีข้าตั้งเจ้าให้เป็นเทพทะเลแห่งสี่คาบสมุทรผู้ซึ่งทำหน้าที่เป็นแม่ทัพใหญ่แห่งศาลสวรรค์รองจากแม่ทัพตงมู่เจ้าคิดเห็นเช่นไรหลี่ฉางโซ่รีบลุกขึ้นแล้วโค้งคำนับให้อย่างรวดเร็วเทพน้อยยังไม่มีผลงานรับใช้ใดๆจึงมิกล้ารับรางวัลมากมายเช่นนี้ ศิษย์พี่ของข้าจะมั่นคงเกินไปแล้วตอนที่334สหายของข้าองค์เง็กเซียน2แน่นอนว่าเป็นเพราะผลงานของเจ้ายังไม่ปรากฏข้าจึงให้ตำแหน่งเทพผู้ชอบธรรมเป็นทางการให้เจ้าได้เท่านั้นองค์เง็กเซียนยิ้มตำแหน่งเทพแห่งเต๋าสวรรค์มี6ระดับและนี่เป็นเพียงระดับที่4เท่านั้นรอจนกว่าเรื่องนำเผ่ามังกรเข้าสู่ศาลสวรรค์สำเร็จเสร็จสิ้นเจ้าก็จะเข้าสู่ตำแหน่งระดับ2เช่นเดียวกับแม่ทัพตงมู่ทันทีเพื่อให้เจ้าโน้มน้าวใจผู้คนให้เชื่อมั่นได้หลี่ฉางโซ่ถอนหายใจอย่างโล่งอก แม่ทัพใหญ่ผู้ดูแลแห่งศาลสวรรค์หาใช่ผู้ยิ่งใหญ่ซึ่งทำให้เขาตกใจไม่ ยิ่งได้ตำแหน่งสูงเท่าใดเขาก็ยิ่งต้องวางแผนในอนาคตมากขึ้นเท่านั้นแม้เขาจะไม่เกียจคร้านแต่ก็ไม่ใช่คนบ้างานและหากไม่มีอะไรทำเขาก็จะไม่หางานให้ตัวเอง ยิ่งไปกว่านั้นการเสียสละชีวิตก็เป็นข้อห้ามสำหรับความมั่นคงในเต๋าเช่นกัน ฟาบาทเทพน้อยขอบังอาจโปรดช่วยบอกข้าถึงเรื่องตำแหน่งเทพแห่งศาลสวรรค์นี้ได้หรือไม่หลี่ฉางโซ่กล่าวด้วยท่าทางเคร่งขรึมเผื่อว่าข้าจะได้เตรียมการในอนาคตเพื่อไม่ให้ล่วงเกินผู้ใดได้ ฮ่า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 องค์เง็กเซียนก็มีความสุขเช่นกันฉางเกิงคุณระมัดระวังจริงๆทว่าวันนี้ข้าก็ไม่มีอะไรต้องทำเช่นนั้นข้าจะคุยเรื่องตำแหน่งเทพแห่งศาลสวรรค์กับเจ้า ในตอนนี้องค์เง็กเซียนก็ทำหน้าที่เป็นผู้บรรยายเองและอธิบายอย่างครบถ้วนถึงการตั้งตำแหน่งเทพที่ส่วนใหญ่เขาสร้างขึ้นมา วิธีที่องค์เง็กเซียนแบ่งตำแหน่งเทพแห่งศาลสวรรค์นั้นค่อนข้างธรรมดาเล็กน้อย ตำแหน่งเทพแตกต่างจากตำแหน่งทางการมี6ระดับส่วนบรรพาจารย์เต๋าซันชิงผู้อยู่เหนือสวรรค์และปฐพีไม่รวมอยู่ในนั้น ระดับแรกคือองค์เง็กเซียนหวังหมู่และเหล่าจวิน ระดับที่2คือหัวหน้าเซียนบุรุษอย่างแม่ทัพตงมู่และยังมีตัวอย่างดั้งเดิมคือผู้ทรงพลังที่แท้จริงเช่นซือวี1หรือ4มหาเทพสวรรค์แต่ในเวลานี้ตำแหน่งของ4มหาเทพสวรรค์นั้นยังคงว่างอยู่ทั้งหมด ระดับที่3มีคำต่อท้ายของเซินจวินและเทียนหวังทั้งหมดจะถูกนับรวมด้วยและตำแหน่งของเทพหลักแห่งกรมการต่างๆแต่ละฝ่ายงานก็อยู่ที่นี่เช่นกัน ระดับที่4รวมถึงเทพจันทราและเทพตามฝ่ายงานต่างๆรับผิดชอบในการกำกับดูแลการดำเนินงานของวัฏจักรสวรรค์และรักษาความมั่นคงของเต๋าสวรรค์ ส่วนแม่ทัพใหญ่ที่ได้รับการยกย่องจากศาลสวรรค์และนำกองกำลังทหารกว่า 100,000 นายจะรวมอยู่ในตำแหน่งเทพนี้ด้วย ระดับที่5และ6นั้นซับซ้อนกว่าส่วนใหญ่เป็นเทพผู้ช่วยของเทพผู้ชอบธรรมระดับที่2และ3นอกจากนี้ยังมีผู้เป็นเซียนทางการและเซียนเพนเจนไร้สังกัดแห่งศาลสวรรค์ซึ่งไม่ได้รวมเข้าสู่ระดับตำแหน่งแห่งศาลสวรรค์ ส่วนใหญ่หมายถึง8ส่วนงานคือเทพสายฟ้าเทพอัคคีเทพสงครามเทพแห่งโรคระบาด2เทพแห่งโรคฝีดาษเทพท้ายสวย3และเทพแห่งความมั่งคั่ง ซิงจวินส่วนใหญ่หมายถึงกลุ่มดาว28กลุ่มดาว4ตำแหน่งเทพไม่ได้เกี่ยวข้องโดยตรงกับความแข็งแกร่งแต่เพียงแสดงถึงตำแหน่งในระบบตำแหน่งเทพแห่งศาลสวรรค์และกำหนดวิธีการปฏิบัติที่แต่ละคนจะได้รับรวมถึงจำนวนบุญตอบแทนจากเต๋าสวรรค์หลี่ฉางโซ่แอบคำนวณในใจและพบว่าตำแหน่งเทพ6ระดับที่องค์เง็กเซียนแบ่งออกมานั้น ความจริงแล้วยังแบ่งออกเป็น9ระดับถึง12ระดับอย่างละเอียดยิ่งขึ้นได้ ทว่าเมื่อองค์เง็กเซียนบรรยายระบบนี้ออกมาดูจากความรู้สึกภาคภูมิใจที่แสดงออกในคำพูดเล็กน้อยนั้น ใช่เลยนี่มันระบบตำแหน่งเทพที่สมบูรณ์แบบที่สุด ไม่มีปัญหา แต่เหลี่ยฉางโซ่ไม่คาดคิดว่าเขาจะเข้าสู่สวรรค์โดยเริ่มต้นได้ถึงตำแหน่งเทพระดับที่4 เหตุผลหลักเป็นเพราะตอนนี้ตำแหน่งส่วนใหญ่ของเทพผู้ชอบธรรมในศาลสวรรค์นั้นยังคงว่างอยู่องค์เง็กเซียนจึงสามารถมอบตำแหน่งสูงให้เขาได้อย่างง่ายดายหลี่ฉางโซ่ครุ่นคิดในใจขณะสนทนาเรื่องนี้กับองค์เง็กเซียนและจู่ๆก็เกิดแรงบันดาลใจวาบขึ้นมาเขาพบเรื่องบางอย่างที่สำคัญแล้ว โครงสร้างตำแหน่งเทพ6ระดับที่องค์เง็กเซียนสร้างขึ้นมาในเวลานี้และตำแหน่งเทพเจ้าที่เกี่ยวข้องกันนั้นเป็นไปได้หรือไม่ว่าจำนวนตำแหน่งเทพที่องค์เง็กเซียนสร้างขึ้นมานั้นจะสอดคล้องกับตำแหน่งว่างที่จะเติมไปในรายนามเทพในอนาคต แล้วหากเขามีอิทธิพลต่อความคิดขององค์เง็กเซียนในเวลานี้ เขาจะสามารถส่งผลกระทบโดยตรงต่อมหาทันสวรรค์ปรับดาเทพทั้งเสริมลดปรับตำแหน่งเทพต่างๆได้ใช่หรือไม่หลี่ฉางโซ่เพียงคิดอะไรบ้าๆอยู่ในใจแล้ววางความคิดนี้ไว้อยู่ในก้นบึ้งของหัวใจทันที อ้อแล้วเขาต้องขุดหลุมฝังมันเอาไว้ให้แน่นๆและอย่าลืมกระทืบเท้าด้วย คิดจะวางแผนอันใดเล่ามหาทันสวรรค์ปราบดาเทพเป็นภัยพิบัติแล้วศิษย์ธรรมดาตัวน้อยๆของสำนักตู้เซียนที่เป็นเพียงเซียนหยวนจะไปเข้าร่วมได้อย่างไรเล่า เมื่อสนทนาเรื่องตำแหน่งเทพหกกับองค์เง็กเซียนสักพักหลี่ฉางโซ่ก็พบว่าคำพูดขององค์เง็กเซียนเริ่มเข้มข้นน่าสนใจมากขึ้นเรื่อยๆในเวลานี้เริ่มมีแสงสว่างจากโคมด้านนอกแล้วองค์เง็กเซียนจึงยิ้มและกล่าวว่าฉางเกิงใหญ่เจ้าไม่ลองออกไปดูข้างนอกล่ะข้าไม่ได้มาที่แดนมนุษย์นี้มากนัก ในเมื่อฝ่าบาททรงสนพระทัยแน่นอนว่าเทพน้อยย่อมจะติดตามไปด้วยขอรับฝ่าบาทอยากให้เทพน้อยจัดเตรียมการก่อนหรือไม่ ไม่จำเป็นหรอกยังต้องเตรียมการอันใดเล่า องค์เง็กเซียนโบกมือแล้วกล่าวว่าของแท้ย่อมให้ความเพลิดเพลินได้มากที่สุดหลี่ฉางโซ่ยิ้มแล้วติดตามองค์เง็กเซียนออกไปจากห้องโถงด้านหลังก่อนจะเดินไปทางประตูหลังของวิหารเทพทะเล องค์เง็กเซียนมาทำอะไรที่นี่ ต้องมีความหมายลึกซึ้งอื่นแต่ข้าพยายามลองมา 2-3 ครั้งแล้วก็ยังไม่รู้ว่าด้วยเหตุใด ถึงอย่างไรก็เป็นไปไม่ได้ที่จะเป็นเพราะเกียจคร้านและเบื่อเลยแวะมาคุยกับเขาเพื่อแก้เบื่อ ขณะที่เขากำลังออกไปร่างจำแลงขององค์เง็กเซียนก็ขมวดคิ้วเล็กน้อยแล้วมองไปที่มุมสนามด้านหลังมีเงาดำซ่อนอยู่ในความมืดอย่างรวดเร็วแล้วหายไปเงียบๆช้างเกิงดูเหมือนว่าที่นี่ไม่ค่อยปลอดภัยนัก ให้ฝ่าบาทขบขันแล้วหลี่ฉางโซ่กล่าวว่ามีคนกำลังจ้องมองไปที่วิหารเทพทะเลของเทพน้อยมามากกว่า1 วันแล้วเทพน้อยจึงคุ้นชินกับมัน โอ้ ร่างจำแลงขององค์เง็กเซียนขมวดคิ้วขมวดเข้าหากันมากขึ้นและส่งเสียงถามว่าจะให้ช่วยหรือไม่ ขอบพระทัยฝ่าบาทที่เมตตาไม่ใช่เรื่องใหญ่อะไรสำหรับเทพน้อยที่นี่หลี่ฉางโซ่ยิ้มพลางกล่าวว่าเหล่าเทพน้อยที่นี่ล้วนแล้วแต่เป็นร่างจำแลงและพวกเขาก็แค่คอยตามสืบมาตลอด หากเจ้าไม่พูดข้าก็เกือบลืมไปแล้วร่างจำแลงขององค์เง็กเซียนหัวเราะเบาๆไปกันเถิดคืนนี้เราออกจากประตูนี้เจ้ากับข้าคุยกันก็ไม่ต้องส่งข้อความเสียงแล้วข้าเรียกเจ้าว่าพี่ฉางเกิงเจ้าก็เรียกข้าว่าพี่รี่เทียนวันนี้ข้าจะดูโลกมนุษย์ให้ดีหลี่ฉางโซ่เงียบงันทันที ฝ่าบาทเปลี่ยนชื่อได้หรือไม่ชื่อนี้ยากจะกล่าวจริงๆทว่ามันก็เป็นที่เขาคิดซับซ้อนเกินไปเองหลี่ฉางโซ่ปฏิบัติตามคำพูดของเขาและยังคงเรียกเขาว่าพี่ริเทียนซึ่งทำให้องค์เง็กเซียนสบายใจมากขึ้น เขาไม่รู้ว่าเป็นความบังเอิญจริงๆหรือจงใจ ในยามนี้หลี่ฉางโซ่กำลังเดินติดตามองค์เง็กเซียนไปตามถนนพร้อมกับชื่นชมทิวทัศน์ของโลกและเดินเล่นไปรอบๆตลาดกลางคืนในโลก ดูเหมือนว่าองค์เง็กเซียนจะสนใจทุกสิ่งมากโดยเฉพาะอย่างยิ่งสิ่งเล็กๆน้อยๆเช่นขนมเคลือบน้ำตาลถังหลู่และบะหมี่ซึ่งเผยให้เห็นถึงความสนใจอย่างยิ่งแต่เขาก็ไม่ได้ลองลิ้ม แน่นอนว่าหลี่ฉางโซ่ก็แค่คอยเดินเล่นอยู่ข้างๆซื้อของและพูดคุยกับเขาและรอคอยเวลาที่องค์เง็กเซียนจะพูดถึงจุดประสงค์ที่แท้จริงของเขาอย่างเงียบๆทว่าในขณะนั้นเสียงยุงที่คุ้นเคยก็ดังแทรกเข้ามาในหูของหลี่ฉางโซ่ บัดนั้นร่างจำแลงขององค์เง็กเซียนกวาดสายตามองขึ้นไปบนฟ้าแล้วสะบัดแขนเสื้อง่ายๆทันใดนั้นแสงเซียนสีทองบางเบาก็จางหายไปจากฝ่ามือของเขาและปรากฏขึ้นในอากาศในชั่วพริบตาแทงทะลุยุงเลือด ฉางเกิงที่นี่ไม่ปลอดภัยจริงๆข้ารู้สึกเป็นห่วงมากหลี่ฉางโซ่คิดในใจให้ตั๋วเข้าวังดุสิตกับข้ามาสิข้าต้องรีบย้ายไปที่นั่นด่วนจีที่สุด แค่นั้นแค่ล้อเล่นขำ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  1ว่ากันว่าทั้งสี่มหาเทพนี้ทรงมีอำนาจเทียบเท่าองค์เง็กเซียนซึ่งโฮทูเหนียงเหนียงก็เป็นหนึ่งในสี่มหาเทพนี้ 2เทพแห่งโรคระบาดเชื่อกันว่าจะมีเทพตัวแทนสำหรับโรคระบาดประจำฤดูในช่วงฤดูใบไม้ผลิคือเทพจางอเวียนปัวมีเทพตัวแทนคือเทพหลิวหยวนตาสำหรับโรคระบาดในช่วงฤดูร้อนมีเทพตัวแทนคือเทพจ้างหมิงยังทรงเป็นเทพแห่งโชคชาฝ่ายบูด้วยสำหรับโรคระบาดในช่วงฤดูใบไม้ร่วงมีเทพตัวแทนคือเทพจงซื่อกุ้ยสำหรับโรคระบาดในช่วงฤดูหนาวและมีเทพผู้ควบคุมโรคระบาดทั่วไปคือเทพซือเหวินเยี่ย 3. เทพผู้คอยดูแลชะตาชีวิตผู้คน 4. มีกลุ่มดาวใหญ่4กลุ่มดาวครองจตุรทิศแบ่งเป็นกลุ่มดาวย่อยอีก7กลุ่มดาวกลุ่มดาวใหญ่มีกลุ่มดาวมังกรเขียวทิศตะวันออกกลุ่มดาวเต่าดำทิศเหนือกลุ่มดาวเสือขาวทิศตะวันตกและกลุ่มดาวกระเรียนแดงทิศใต้